ไอ้รับอาสาระดับดาได้ยังไงฉันอยากจะทราบข้อมูลไหนนุ่มปันในรูปเราจับยันกลางสงอกนี่มันชื่ออะไรเป็นลูกเต่าโลกใครอยู่ที่ไหนนี่กัน
ไอ้หนุ่มคนนั้นชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเลยท่าน
ถ้าข้าทราบชื่อทราบที่อยู่แล้วข้าไปลากคอมาเองไม่ได้กว่าจะจ้างตั้งห้าแสนบาทเลย ก็เพียงแต่ทราบมันมีปานแดงรูปเราจับยันกลางเป็นอกเท่านั้น
เมถ้าไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักที่อยู่ว่าใช้กับชื่อมาลำบากนั่นค่ะ
แล้วเมื่อตะกี้ได้บอกให้เป็นหมอนวดมาแล้วไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเป็นหมอนวดของเรา
มันต้องเกี่ยวกันสิรู้มานี่ควังนะ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการเป็นหมอนวดเกี่ยวกับงานชิ้นนี้เป็นประโยชน์อย่างที่สุด เราควายนายแจ๊กใจใจเงินล่วงหน้าเป็นค่าเดินทางสักห้าหมื่นบาทคงจะพอแล้วนะ ไปสมัครงานตามสถานเริงรมตามสถานที่บริการอาบอบนวดเออ แต่เรามีเงินมีทองมีทุนมีรอนขึ้นมาเองก็เปิดสถานที่บริการอาบอบนวดเป็นของเองซะเลย เปิดขึ้นตามตัวเมืองที่เจริญและบ้านตามตัวเมืองที่ใหญ่ๆทีนี้ผู้ชายซึ่งเป็นนักเที่ยวในยามวิกาลไปจะต้องมาเรียกใช้บริการเธอเพราะเธอเป็นคนสวยเป็นที่ถูกใจของแขก ก่อนจะลงอ่างทำการอาบนวดในกำลังจะต้องไปถอดเครื่องแต่งกายออกได้ตามระเบียบ
ค่ะถูกเลยค่ะ
จะต้องถอดเครื่องแต่งกายออกถูกต้อง เมื่อมันถอดเสื้อแล้วก็สังเกตดูกลางเพนอกมันทุกคนถือว่า มันมีปานแดงรูปเราจับยันกลางเพนอกหรือไม่มีถ้าไม่มีก็ปล่อยผ่านพ้นไป ถ้ามีก็กักตัวเขาไว้ เหนียวรั้งเอาไว้แล้วทวงเวลาแล้วก็โทรด่วนมาถึงข้านี่ตามหมายเลขนี้รับเอาไว้
ค่ะ
ข้าจะไปนำตัวเขามาทันที เงินง่าแสนบาทก็ถึงมือหล่อนทันใดหมูไปไก่มาว่างั้นเถอะ รับอาสาไหม
ถ้าหากว่าท่านมีความเมตตาใจใจเงินเป็นค่าเดินทาง ให้กับหนูหนูไว้ในหนูก็ ในในท่านเสนาบดีติดต่อมาเลยจะไม่ท่านเสียความตั้งใจ
หมายความว่า
จะรับอาสาทำงานนี้
โนมานี่รับอาสานี่นะครับอาสาด้วยครับแน่ใจเหรอแน่ใจเลยครับขอบใจมาก ที่ไม่ทำให้ข้าผิดหวัง กำหนดเวลาได้ไหมว่ากี่วันกี่เดือนจะเจอหนุ่มปานแดงคนนี้ เขาจะหนีเลยครับภายในเวลาเก้าสิบวันหรือสามเดือนแต่สามเดือนนะครับถ้าเกินจากนั้นจะต้องซอกอาวุธความสามารถจริงๆครับ ภายในเวลาสามเดือนเป็นอันตกลงตามสัญญานนทภัยเอ้ยครับท่าน ไปเอาเงินสดห้าหมื่นบาทเป็นค่าเดินทางให้ดูทั้งสองมาก่อนไปไอ้ห้าแสนบาทค่อยว่าทีหลังมาชกไปนมปานแดงรูปเราจับยันกลางแผ่นอกแล้วไปจัดการเดี๋ยวนี้ครับท่านครับ เอาละนี่หนูทั้งสองนะ เงินในกระเป๋าใบนี้เป็นเงินสดห้าหมื่นบาทนี่เป็นค่าเดินทาง ถ้าเจอหนุ่มปานแดงรูปเราจับยันกลางแผ่นอกมาได้อีกห้าแสนบาทเป็นของเธอแน่นอนขอจงประสบความสำเร็จและโชคดีนะ
หนูทั้งสองแหละท่านไปทำงานก่อนเลยเพื่อไม่เสียเวลา
แลกก่อนนะครับท่านเจอตัวมาเลยโทรมาข้าตามหมายเลขที่ให้ไว้ข้าจะรอรับสายทุกระยะเวลาไปเถอะ
ค่ะ พ่อแม่เขาเป็นลื่นมาอยู่ไหน ปีหน้าไม่ได้ของ พอได้บอกว่าไม่ได้ของ เขายิบเห็นมือมาเห็นให้ละไม่ได้ของเจ้าตั้งสอง รับอาเจ้าว่าต้องตามไม่เรา มืออยู่กระเป๋าลอยคอยก้าวยัง คอยก้าวยังแม่แล้วนะจำสู ตามเราตัวสิ้นปีนานะตุกดินแดน ไอ้นุ่มนิวิตาท่านออกมานี่นะประกันใด เหตุไฉนกาตามามากถึงห้าแสน หากสงสัยใครอยากรู้แล้วด้วยเมนเมนเชิญแควนแควนติดตามควัง เอ้ยนั่งจะเรียงความ แล้วเชิญให้แควนแควนติดตามความ นั่งเรียงความ
ลืมแขกโต แล้วหรือคนนี้ชื่อเก นักร้องคาเฟ่ที่เคยนั่งคุยคืนนั้น เจ้าขึ้นร้องเพลงอยากร้องมาเลยรางวัล มาเที่ยวคาเฟ่คืนนั้น คุยกันถึงตีสองกว่า ยังกลิ่นหอมกรุ่นเนื้ออุ่นยังมีไม่ง่ายมีน้องเคียงไกล ช่วยให้ใจคลายปัญห จิบเบียร์บางๆน้องนางเคียงข้างกายา ยามห่างใจยังห่วงหา อยากมาคาเฟ่ทุกคืน ลืมพี่ไม่มา เขาว่าเก็บพวงคนมา
ฉากที่สองของนิยาย
เป็นแขกโต๊ะ
นำสายตาส่งไม่ได้เกตของนักชมไม่มาพบกันที่
พวงมาลัยหวาน
สถานที่แห่งหนึ่ง ที่นี่เป็นป่าดงพงไพรห่างไกลความเจริญและยังล้อมรอบไปด้วยขุนเขา
ไปเที่ยวกลางคืน จาก
ในนิยายเรื่องนี้เราจะให้สมมุติชื่อสถานที่นี้ว่าป่าหิมวันครับผู้ชม
ก็คืนหรือ
อันว่าป่าหิมวันนั้นเป็นป่าที่มีอากาศหนาวเย็นเยือกเหตุผลเพราะมีหิมะปกคลุมตลอดฤดูหิมะ
พี่มาคาเฟ่
แต่ถ้าว่าภายใต้ความหนาวในพันนั้นยังได้มีนางชีคนหนึ่งมาตั้งสำนักวิปัสสนาอยู่ด้วยความอดทน
ใจเฮาหา
นับเวลายาวนานถึงสิบหกปีเต็มแล้ว
ที่เปียคนเดียวคอยเกณฑ์ไว้ใจ
นางชีคนนี้ท่านเชื่อว่านางชีเหม
ไม่มีมาในกลองเจ้า
นางชีเหมชีวประวัติของนางเป็นมาอย่างไรไม่มีใครทราบ
คิดถึงเรานั่งเศร้า
แม้กระทั่งว่าลูกชายนางชีให้หนุ่มรูปหล่อคนนี้ซึ่งนางชีตั้งนามมาก่อนในว่ารามสูร รามสูรไม่เคยทราบเลยว่าประวัติแม่ตนเป็นไปยังไง ประการสำคัญตั้งแต่จำความได้จากตอแม่เลืองตามองโลกผู้ให้กำเนิดของตนนั้นคือพ่อเป็นใครรามไม่เคยรู้จักพ่อ ตามผู้เป็นแม่ครั้งใดนางชีต้องบ่ายเบี่ยงตลอดเวลา ถูกตามเรื่องพ่อแล้วนางชีต้องร้องไห้ทุกครั้ง
พี่ไม่มาเขาว่าเก็บพวงคนใหม่
สร้างความงุนงงสงสัยรามสูรผู้เป็นลูกยิ่งนัก เช้านั้นพร้อมด้วยยอดทองและเมืองเพื่อนคู่หูมางานนางชีผู้เป็นแม่อีกแล้ว
แขก พวงมาลัยหวาน
ก็จะมาปรึกษาหารือในสาระอะไรพี่น้องครับติดตามรับทราบจากกระผมต่อมาครับ
ออกน้องไปเที่ยวกลางคืน ตามอ่าวพลิกลมสุดพื้นไม่รู้กลางคืนหรือเปล่า ลืมแขกโสกีแล้วหรือคนดีชื่อเก พี่มาคาเฟ่คืนนี้ด้วยใจเฮาเฮา จีเปียคนเดียวคอยเกนไว้ใจซึมเศร้า ไม่มีมาไล่กลองเจ้าคิดถึงเรานั่งเศร้า เดียวได้
วันที่มปีที่เจมนี่เปลมแปรหมดและซื้อสันโนดอยู่ในดง เอามาปลงกรรมาตา ตัดสินรุตแต่ระมุเชตหลวงในกิเลสมานมงในปานสุขะ ปารามัง วิริยนะตุกมเจตีละความเพียรดีนี่จะพ้นทุกข์ อสุขสมหวัง
ปาริปันโทโลโปธัมมานังตะโลปลาปังจันตระ นี่แหละหรือกังควายธรรม
นี่ลูกเออจะรามาสู้โลกของแม่ รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เราเมื่อแม่กำลังติดเป็นห่วงเกี่ยวกับอนาคตชีวิตยาวยางมากลูก เหตุผลบรรลุรามของแม่นั้นโตเป็นนุ่มเลยลูกอายุสิบหกกว่าปีกว่าแล้ว แต่แล้วแต่ที่เจ้าจะประพฤติปฏิบัติตัวให้เหมาะสมเป็นลูกแม่แม่ชีผู้มีศีลนั้น ไม่มีเอาเสียเลยลูก จะประพฤติตัวเป็นนกดีนกนกดีนกรอยนกโลงนกทาง ถ้าไงเหมาะสมเป็นลูกแม่ชีจริงๆเจ้าจะต้องประพฤติปฏิบัติธรรมทำเออ สมาธิเจริญภาวนาให้เหมือนแม่ แต่ในเรื่องธรรมะธรรมโมจะเราไม่ควักไขว่ศึกษา นับตั้งแต่เตแม่ไอ้ควันความวิเศษไปเป็น เอ่อข้องป้องกันตัวเจ้าเล่มนึง ก็เสียงชาวบ้านละเวกนี้วิพากษ์วิจารณ์ให้เขาไม่ว่าจะรำปากคว้าเล่มนี้ไปตะขวางพันนั้นนะเขา จนกระทั่งชาวบ้านเรียกเจ้าติดปากไอ้รามาชุนจงคว้าในรามาชุนจงคว้านเสียเร็วแล้วลูก และจริงไอ้สมัยเมในสบายใจตรงไหนก็จะประพฤติตัวแบบนี้นั้น มันได้ประโยชน์อะไรมั้งลูกก็ควันขวานั้นเมไหวป้องกันตัวป้องกันผูดพี่ปีศาจ ไม่ใช่พาไปขวางปานนั้นนะเขาลูกเจ้าราม เออ หวัดดีครับแม่ชีที่รักของลูกหวัดดีลูก แม่ชีจ๋าตอนนี้แม่ชีต้องภูมิใจเรื่องไงมากแม่นะ เพราะชาวบ้านเรียกลูกไอ้รามาชวนจอมขวานปฏิลูกเป็นจอมขวานจริงๆอย่างที่เขาว่า ไหนมึงเป็นจอมขวานเปลือดิลูก นับตั้งแต่แม่ได้ขวานขวานพิเศษมาเล่มหนึ่ง ไม่เป็นของดีป้องกันตัวลูกนี้ขวานเล่มนี้ ลูกไม่เคยเก็บไว้ร่างกายแม่ มันเป็นขวานเล่มเล็กๆจริงแต่มีอิทธิฤทธิ์มหาศาลสมแล้วไปเป็นขวานคว้าวิเศษ ร่างเคยให้คนสิบคนหอกสิบเล่มพุ่งมาแทงให้พร้อมๆกัน แล้วขวานเล่มเล็กนี้กวัดแกว่งเอาทั้งสิบนั้นกลับไปแทงเจ้าของหอกในพริบตาเดียวเป็นไปได้ไหม ลูกทำได้ ใครต่อใครจะเรียกรวยรามาชุนจอมขวานเพราะกรณีเนี้ย โอ้ สร้างมาโดยควันมีเศษนี่ควันขวานนี่กวัดแกว่งเอาทั้งสิบเล่มที่เขาพุ่งมาเตะเจ้าปลอมๆกันให้ลบกลับไปเตะเจ้าของหอกในพริบตาเดียวนี้จะทำได้จริงๆลูกนะลูกทำได้จริงแม่ ประการที่สองแม่ชีจ๋าลูกนามีวิชาตัวเบาเป็นพิเศษในวิชาตัวเบาเป็นเปลือลูก ลูกก็เป็นน้ำมันปลายออกปลายดาบได้โดยไม่มีอันตรายแม้แต่นิดเดียวไม่จะเชื่ออีกไหมเนี่ย นางมันปลายออกปลายดาบได้โดยที่ไม่มีอันตรายนี่เจ้าทำได้จริงลูกนะลูกไม่โมทำได้จริงๆไม่เต็ดแม่ไม่เต็ดแม่
อ่ะเต็ดเปล่าๆโมเปล่าๆ แล้วโมไม่นายรามาทุนนี่ว่าเพื่อไอ้ต้องตายห้องมึง นางโบเอาโมเห็นมาเปื่อนไม่กัดคอแล้วโมรู้โมงดำจี
โอ้ยเฮ้ยมึง นี่แท้ก็พูดถึงน้องเรามาสู้น้องบ้านเราเด็กคนนี้เลยไม่ใช่เป็นเด็กเกมูคุยบอกกัน โนรามันจะไปได้ทีโมนั่น
มาโบไปโถเตะรามันขี้เท็ด
ขี้เท็ดกับโนราไม่เท็ดค่อย
ไม่ขี้เท็ดแต่ขี้ยก
อ่ะ ไอ้เมืองเลยมาเชียร์โนราจริงคอยฮะเลือดไปนี่
ไอ้ท้องไม่เชื่อตั้งปีว่าตัดใจราไม่เท็ดไอ้ความว่าพรื้ไม่เคยคัดคอ หนังควางโอ้ยน้ำลายยอมันใส่เบ็ด
เออมันน่าจะเชื่อประโยชน์ไอ้ที่โนราบอกแม่ชีกัน
แน่น่าเชื่อตรงไหนปิด มึงปีคอเลยแต่ต้องมีคว้านเล่มเดียวเท่าเต็ดเลยคมหน้ามันลุกเนี่ยม่านคำย่ำ และต้อยเพิ่นสิบคนออกสิบเล่มผงมาแทงไอ้พลอมมันก็คว้าเล่มเท่าเต็ดนั้นกวัดไปห้องตักสิบลบไปเทกจากห้องนี่พริบตาเดียวฮะ ไปผู้เด็กปัญญาอ่อนเด็กไม่เต็มหุ่นได้มันเชียผู้กับกูไอ้เมืองเราเชียเพื่อลุงโมตั้งตายมวยรำ
แต่สะพอกูไอ้ทองกูเชื่อครับเชื่อเหลือเกินเออ มึงไม่รู้ กูเชื่อโนรามาชุดแกทำไหนจริงไอ้คุยมือควันขวางควันไม่มีใครเจ็บของไหนเหม็นยำอยากกระจับวางมาเกะแล้วไม่เคยพลาดเปล่า เออปรากฏว่าทองเคยเห็นกับตามาเลยเมื่อเออ
ทุกเลยตกโรยกับตาเห็นไปกับลูกว่าน
เลยในอุบาท ก็นี่ประการที่สองนะ ประการที่สองนะที่น้องเราเบกสามารถจะขึ้นไปหนังมันไปออกไปดับได้โดยไม่มีอันตรายหอกดาบนั้นไม่ได้ทิ่มไม่ได้แทงไม่ได้บาดแกไอ้แกมีบาดเจ็บกูเชื่อแล้วไอ้นั่นกูเชื่อแล้วว่าเพื่อไอ้มึง
ไอ้นั่นใครมาเชียร์ตรงมาคุยเมืองกัดเชื้อ ไอ้รำมันนังไหนเมื่อเปล่าไปดับเพราะเรื่องพนันเรื่องกี้พงเรื่องกี้ยกเด็ก เรื่องชายกำเนิดลังไผ่ไม่เป็นนั่งกินในทีวีใครทำไม่ได้หนังมันเปล่าไปดับเรื่องกี้ป้องกูไว้เมืองกันหนังได้ <laughs> เวยเอ้ยเวยอยากบูไอ้มือ และกูไอ้ทองกระเชื้ออากาศมันขั้นวันน้ำมา รุ่งหน้ามันมึง ไม่มีใต้หนังมันไปหกปลาดับดันตายโอ่งเขาว่าปราน
โอ้ไม่ไม่ทอง
นี่ประมาทว่าปลาลาดไม่มัน มึงอย่าลืมแต่ชาติเป็นไอ้ทองปลาลาดไอ้ตัวจันวันมันว่าปลาดุกเล่
กูกราประมาทมึงหนังไม่ได้มันไปหกไปดับเออ
และถ้าสมมติว่าตัวเจ๊คุยเมืองหนังมันปลาหกปลาดับได้ มีอะไรกันมั้งไงต่อฮะ
เฮ้ยปันนี้แต่มึง ต่อเดี๋ยวใจสมบัติมึงหนังมึงไปหกไปดับได้จริงความภาพพันนั้นน่ะกวยยอทอง นั่นไม่ใช่เรามาอยู่ยงไอ้พี่น้องในเรื่องการพนันเราบ้างมึงกับกู กูกรามึงทำไม่ได้กว่าป้าตัดเจ็บพันนั้นให้กูเพียเออ เฮ้ยนั่นเมียเขา
อ่านี่พี่น้องทั้งหลายเป็นพยานกันในเมืองดับไปได้เล่นเมียโตว่าคำคำไม่ได้ ในเมืองเมืองทาพนันกูในท่านาก็กูทำนายถ้าไม่พนันตอบกูเสียเลี่ยมหนักเลย ว่าป้านนั่นก็เลยดักทัง
และจีพนันไปได้เสนอมาเลยกูพร้อมเสมอเออ
ปันนี้ทอง เราไม่เจนวันสองวันถ้าไม่พนันก็อย่าพนันท่านนั้นในตรงนั้นในด้านขาด ถ้าใครนายด้วยพระพรถ้าใครไปจดแต่พระยังพระนงทอนเนี้ยกับ ปลาดวนเอียนเล่มนึงเอา
ข้าได้มึงบอกแล้วบัจนั้นเป็นอะไร
ไปเอาชนุดมากอบไก่ต่อ ไปเอาไปชนุดมากอบตัวที่นั่นเป็นที่ดินกัน
อ่าโซ่บ่มอโอ้สบายมากจะห่วงมิดมีปะนะ นั่นเป็นตีดินก็ได้ก็กูไอ้ทองเอาสักกี่เพลงตีดินใบชะโนดไอ้ทองยังตั้งเพีย ใบชะโนดขุดแดงหนอดรอดซ้ำคอขุดเขี้ยวเอาสักกี่ใบ ลุยกับกู ตีดินไอ้ทองเพลงนึงนึงไม่ทำแต่เซ่สิบกับมาสิบไรเอาตรงไหนเพลงไหนใบไหนบอกมาเลยก็กูลุยลุยกว่าป้าลุยลุยไก่ลุยไข่ไหวไร แล้วไปเอาใบชะโนดโฉนดมึงมาวางมากบกันตัวเดียว ไปเอาใบชะโนดมึงมากบเลยนั่นกันเลย ก็กูไม่ใบชะโนดนะโอ้ ไม่เลยจีนั่นก็ได้เพราะเห็นทายกูเอามา ป่านนี้ไอ้ตอนกูลืมมองกูไม่ใบชะโนดก็ไม่ปลื้มแต่กูบอกสังเกตให้ได้มา อ่าได้ บอกสังเกตให้ก็ได้ ที่ดินเพลงนั้นก็มึงที่มันนั่นกับกูไอ้ทองตัวเดียวอยากจะทราบว่าติดเนื้อจุดไหน ติดเนื้อจุดไหนมึงที่ดินมึงที่นั่นนะกู ติดเนื้อจดใจควายเรือนตัวกู ติดตายอ่ะติดตายจดเว้นไม้ที่โรงหนังทิมเครื่อง ติดตะวันตกติดตะวันตกจดปุกเคย ติดตะวันออกติดตะวันออกจดเนียงเกลืออ่ะ แต่ตีนี้หนูบ้านก็จดปุกเคยจดเนียงเกลือ ไอ้อันนี้ต้องแม่ควายหุงข้าวในครัวคนนี้โอ้ยยอกันนะ เชี่ยวแม่ควายหุงข้าวบ้านนั้นแหละนั่นก็ได้เพื่อตีเท้าแม่เกลือตายเขาเราต้องเสียทิพรายยอเปรียบกันเลย ปัจนี้แต่เบื้องนั้นมักนะพี่น้องอาจจะไม่เชียร์เรามาโมกันบ้าน้ำลาย ใหญ่มัดเดือมัดตัวเลยหมายลูกกินตึ๊ดนั่นสูบยาขดซองสามสิบบาทแต่ว่า นั่นบุรีขดซองกัน นั่นบุรีสูบยาขดซองก็ได้ต้องแต่มีข้อแม้ว่ามึงไปซื้อมาก่อน กูไปซื้อมาก่อนเลยถ้ามึงพุทธพลอยกูละก็กูได้สูบกับมึงกันเออได้ ได้ กันพูดแล้วก็มันดีทั้งเพ นั่นเป็นสูบยาเราไปซื้อมาก่อนถ้ามันแพ้ได้สูบก็เราไปปลาปลาก่อน แล้วมึงทำไมเราก็สูบยี่ห้อไรก็เราเรื่องสูบบุหรี่สูบยามันจำสูบกันเมื่อทุกยี่ห้อ กูไอ้เมืองสูบได้ทุกยี่ห้อไอ้ตอนกูคนรักษาอุดนุ่งกระทรวงการคลังช่วยเลือกกลุ่มทรัพย์ปัสสามิตรสูบได้ทุกยี่ห้อทำใจยานอกยาเนย เออเพราะกูข้อกินข้าวข้อกินข้าวอะไรข้าวได้ตัวนอด ไอ้ธรรมดาบุหรี่สูบยายุคนี้สมัยนี้ก็รณรงค์ให้เลิกไอ้ตัว แต่รัฐบาลรณรงค์ปิดจุดหมาย ไม่ปิดจุดหมายเพื่อมัดรณรงค์ที่ปลายเหตุ ประกาศโคมกลุ่มกลุ่มบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเป็นมะเร็งในปอดทำให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อม เขียนไว้ที่ข้างซอง แต่คันแล้วโรงงานบุหรี่หน่วยตองก็ยังผลิตออกมาตกมือ ตกมือตกมือ และคนไม่หยุดสูบได้เพื่อ นี่ถ้ารณรงค์ให้ทุกลักจริงๆเรื่องบุหรี่นี่ทำหาฮิตเดียวนี่ทำปลื้มไม่รู้ โรงงานสูบยากี่โรงความป้าวางระเบิดสี่โคจ้ะ สูบยานอกบุหรี่นอกขยายข้าวมาคุณเล่ที่คนสูบไปเลยโอ้ถ้าพนันได้เลิกจริงมัน นี่ปิดจุดเป๊ะรณรงค์กันเปล่าๆแล้วคนหนังนายจริงเธอแปลว่าแปลดาบไม่มีเท็จ ไม่เชื่อมึงไม่วาดหอกวาดดาบก็ติดพื้นไส้แล้วคุณดังให้เลยออกแล้ว ขันวัดก็แค่เพิ่นซ้ายไอ้รูปอกรูปรับเคยหนังไม่ได้ไอ้น้องร่ำแกหนังมันไปออกไปดับข้องจริงๆหนู กูหนังมันไปออกไปดับข้องจริงๆมันเทงริดดวงชูดไปยุดปลางเปล่าแล้วเออเด็กตะ พูดง่ายไรสาระประโยชน์ ขว้างแล้วไม่เป็นที่สับปะรุม พูดมิเป็นสับปะรดวะ กูเกลียดดังหน้าโม่เล่นลิ้นนั้นไม่พูดเป็นสับปะรดเป็นพูดได้เป็นหยันนัดจ้ะหนึ่งแต่เบิ่ง แม่ชีครับใส่ลูกราม แม่ทราบหรือเปล่าว่าเดี๋ยวนี้รามลูกแม่อับอายขายหน้าเพื่อนฝูงเต็มทีเลย ลูกจะเดินไปกันไหนใครต่อใครวิพากษ์วิจารณ์ว่ารามลูกแม่ได้เป็นลูกชูบ้างลูกกระรีบ้างลูกหาพ่อให้ไม่ได้บ้างอะไรต่อมีอะไรเยอะ ตั้งแต่ลูกจำความได้จากพ่อแม่ลืมตาบอกโลกไม่เห็นหน้าพ่อเลย แม่จ๋า ยายเพื่อนล้อเลียนลูกรามอีกเลยแม่บอกรามที่แม่บอกพ่อรามคือใครรามอยากมีพ่อเหมือนคนอื่นเขา บอกลูกได้ไหมแม่ อ่าแล้วครับแม่ชีมหรือว่าเออเฮ้แม่ชี แต่แม่ชีเฮมอย่าใช้เฮแม่ชีแล้วทำลูก ถ้าว่ารักดงเรามาสู้ลูกแม่มาชีสงสารแกก็ได้พูดบอกเลยแม่ชีเราแกโตเป็นนุ่มเลย ว่าพอน้องเรานี่เพื่อนเคยอยู่กันน้อย คราวนี้คนเราเต็มบ้ามันน้องเรามันนี่ไม่พอมีผมน้อยไปไหนเพื่อนปิดปากว่าเราเยอะเย้ยว่าบ้า